วันนี้พูดถึงเรื่อง เปิดใจให้คำเตือน ก็คือ แต่ละวันที่ผ่านไป ของเราเราจะทำอะไรบางอย่างที่ ผิดพลาด พลั้งเผลอ หรือแย่ๆลงไป และบางครั้ง ก็อาจจะมีผู้หวังดี คนที่รักเรา คนที่หวังให้เรามีความสุขความเจริญนั่นแหละ เขาก็เตือนเขาก็บอกเรา หรือบางทีก็อาจจะสงสาร เห็นใจเรา ไม่อยากให้เราตกต่ำย่ำแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว เขาก็เลยตักเตือนสั่งสอนแนะนำอะไรบางอย่าง เราก็มีโอกาสเลือกสองอย่างก็คือ ปฏิเสธ ไม่ยอมรับฟัง ทุ่มเถียง ต่อต้าน โกรธเกลียดคนที่แนะนำก็ได้ หรือเราจะเปิดใจยอมรับคำแนะนำสั่งสอนคำชี้แนะเหล่านั้น แต่บ่อยครั้งถ้าเราเอาแต่เข้าข้างตัวเอง หรือลำเอียง มองว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกเท่านั้น หรือปฏิเสธ คำต่างๆของเขาเหล่านั้น เราก็จะรู้สึกไม่ชอบใจคนที่ตักเตือนเรา มองว่าเขาไม่รักเรา มองว่าเขา จับผิดเรา หรือประสงค์ร้ายต่อเรา แท้ที่จริงคนที่ เขาอุตส่าห์ตักเตือนแนะนำชี้แนะเนี่ยเขาต้องเสี่ยงนะ เสี่ยงกับโอกาสที่จะ เกิดปัญหาความสัมพันธ์กับเรา ก็คือ ถ้าเขาพูดผิดหูเราหรือพูดแล้วเราโกรธอย่างเงี้ยมันก็ทะเลาะกันใช่ไหม แตกร้าวหรือแตกแยกกันไป เพราะฉะนั้นคนที่ แนะนำสั่งสอนตักเตือนเราเนี่ย ใช่แต่เพียงว่าเขาหวังดีและรักเราเท่านั้นแต่เขาอะ ต้องมีความกล้าหาญด้วยนะ กล้าพูดกล้าแสดงออกมา และด้วยความรักนั่นเองเขาจึงกล้าทำอย่างนั้น ด้วยความหวังดีที่เขามีต่อเรานั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปิดใจตัวเองเราจะไม่เห็นคำว่า หวังดี เราจะไม่เห็นน้ำจิตน้ำใจที่เขามีต่อเรา เราไม่เห็นว่าเขากล้าหาญ ที่ทำสิ่งนี้แต่เราจะเห็นในสิ่งตรงกันข้ามก็คือ มายุ่งเรื่องฉันทำไม ตัวใครตัวมันสิคุณดีอยู่แล้วก็ดีไปสิอะไรเงี้ยเรื่องทำนองเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตเรา สำหรับคนที่พร้อมจะกลับตัวกลับใจเขายินดีรับฟังความ คิดเห็น ที่แตกต่างคำแนะนำคำชี้แนะ คำสั่งสอนต่างๆจากผู้คน แต่คนที่สำคัญผิด คิดผิดเข้าใจผิด หรือหลง ผิด ยึดถือตัวเองเขาจะไม่เปิดรับคำแนะนำแม้แต่เพียงเล็กน้อย เพราะเขาปิด หูปิดตาปิดใจ ใครที่เตือนเขาก็เหมือนไป เหยียบหัวเท้าเขาอะ <laughs> เหมือนไปทุบหัวเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ชอบใจ หลายคนที่ ไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากเดือดร้อน ก็เลย เลือกที่จะหุบปากเงียบ แม้ว่าเห็นว่าคนในชีวิตตัวเองเนี่ย ทำเรื่องแย่ๆ หรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่เหมาะ แต่ก็ยังเลือกที่จะนิ่งเฉย ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ และมันง่ายกว่าถูกไหม มันไม่ต้องเสี่ยงที่จะเดือดร้อน อยู่แบบตัวใครตัวมัน มันง่ายกว่า ตัวเองก็รอด ไม่เจอปัญหา แต่คำถามก็คือว่าแล้วเราจะอยู่ด้วยกันทำไมถ้าเราไม่เตือนกันไม่บอกกันไม่สอนกันณตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องหยิบยก คำสอนพระเจ้าที่ตรัสสอนว่า เวลาคนเขามาชี้โทษเราเนี่ยมาบอกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันผิดเนี่ย ให้มองว่าเขากำลังชี้ขุมทรัพย์ให้ คือบอกว่าตรงนั้นมีขุมทรัพย์นะขุดไปแล้วจะได้ทรัพย์สมบัตินะ ถ้ามีคนบอกเราอย่างนี้เราจะโกรธไหม แน่นอนไม่มีใครจะโกรธหรอก คนปกติเนี่ยเขาไม่โกรธคนที่มาชี้ขุมทรัพย์ ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อมีใครมาเตือนเรา แม้ในเบื้องต้นเราอาจจะไม่เห็นด้วย อาจจะไม่เชื่อคำที่เขาพูดก็ให้เกียรติเขาฟังเขาก่อน เราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เขาจะเตือนถูกเตือนผิดอันฟังก่อน อย่างน้อยก็ได้ยินมุมมองที่เขามีต่อเรา ถ้าเขาเข้าใจเราผิดก็หาโอกาสที่จะชี้แจงอธิบายให้แต่ถ้าเขาเข้าใจถูกแล้ว และเขาเห็นในจุดที่เรามองไม่เห็น เราก็จะได้โอกาสดี ได้โอกาสพัฒนาตัวเองฝึกฝนตนเอง ได้ก้าวหน้าต่อไป เท่านั้นเอง ถ้าเราทำใจได้แบบนี้ เราจะไม่รู้สึกโกรธเกลียดคนที่แนะนำเรา เพราะหลายคนคงประจักษ์เนาะ ยิ่งเราโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมอายุมากขึ้น คนเตือนเราจะเริ่มน้อยลงน้อยลง คนที่แก่กว่าเราก็จะเริ่มตายไปเรื่อยๆ หรือคนที่มีบุญคุณ ต่อเราที่กล้าจะเตือนจะสอนเราก็เริ่มจะน้อยลง และยิ่งเรามีตำแหน่ง มีหน้ามีตาในสังคม มีความสำเร็จบางอย่างที่ภาคภูมิใจ คนก็จะเริ่มที่จะไม่กล้าพูด ไม่กล้าเตือน ไม่กล้าสอน สมมุตินะฮะ ว่า ท่านเป็นผอ.โรงเรียนอย่างเงี้ย ครูตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คงไม่กล้าเตือน ภารโรงก็ไม่กล้าเตือน เด็กนักเรียนต่างๆก็ไม่กล้าเตือน แล้วถ้าท่านเป็นคนที่ไม่ฟังใครเลยอย่างเงี้ย แน่นอนมันไม่มีใครจะเตือนเขาได้อะ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ต่อให้เตือนอ้อมๆก็ไม่ได้ยิน คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตในบ้านในเมืองนี้ จึงไม่เคยได้ยินคำเตือน ต่อให้มีใครเตือน หรือแม้กระทั่งพูดแรงๆเป็นคำด่าด้วยซ้ำไป เขาก็ไม่ได้ยิน เขาได้ยินเป็นอย่างอื่น เขาได้ยินว่าพวกนี้มันแบบมีอคติ พวกนี้มันคิดกับฉันในทางที่ลบ พวกนี้เป็นคนที่ถูกจ้างมา พวกนี้เนี่ยเป็นคน หูหนวกตาบอด ไม่เห็นความที่ฉันทำอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เห็นความผิดของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจเลย คนที่มีตำแหน่งใหญ่โต หรือคนที่มีอำนาจสูงสุดในองค์กรนั้นๆเนี่ย เขาจะไม่ฟังใคร เขาจะไม่ฟังใคร เขาจะไม่ได้ยิน ในคำเตือน คำบอก หรือแม้กระทั่งคำด่า มันก็กลายเป็นความด้านชา แต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เปิดใจกว้าง มีใจกว้างพอ ยินดีรับฟังคำแนะนำคนอื่น เขาจะได้ยินคำแบบนี้มากมาย และคนก็พร้อมที่จะแนะนำ เพราะมีบอกเขา ทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ และคนแบบนี้ก็มีโอกาสพัฒนาชีวิตจิตใจตัวเอง และตัวเขาเองก็จะเป็นประโยชน์ต่อ สังคม ต่อองค์กร ต่อโลกใบนี้ เพราะว่าการที่เราจะดำเนินชีวิต ในทางที่ถูกต้องดีงาม หรือพูดง่ายคือเราจะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้า ทั้งภายในและภายนอกได้ เราต้องรับคำแนะนำ คำตักเตือน คำสั่งสอนจากผู้คน มากมายเลย มันคงไม่มีใครที่แบบเกิดมาแล้วแบบรู้ทุกเรื่อง เข้าใจถูกต้องทุกๆอย่าง และทำถูกทุกๆสิ่งที่ตัดสินใจทำ แต่ในความเป็นจริงคือมนุษย์เราเกิดมา และทำผิดพลาดเรื่อยๆเลย พลาดแล้วพลาดอีก แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดตรงนั้นแหละ เรียนรู้ด้วยการ คิดด้วยตัวเองบ้าง เรียนรู้จากการที่มีใครมาเตือนมาบอกมาสอนบ้าง หรือดูตัวอย่างคนอื่นบ้าง แล้วก็นำมาคิดนำมาไตร่ตรอง เพราะฉะนั้น คนที่ปิดกั้นตัวเองไม่เปิดใจ เขาจึงเป็นคนที่อาภัพ เพราะต่อให้เขามีคนที่มีปัญญามากมาย อยู่ใกล้ๆ เขาก็จะไม่ได้ปัญญาจากคนเหล่านั้น หรือต่อให้เขาเป็นคนที่เก่งกาจสามารถขนาดไหน เขาก็เป็นคนที่มีทุกข์ใจอยู่ร่ำไป เพราะอะไร มันมีอะไรให้อึดอัดใจอยู่เรื่อยๆ มันมีอะไรมากระตุ้นให้รู้สึกเป็นทุกข์เรื่อยๆ ยิ่งเขามีอายุมากขึ้น เขาจะเป็นคนที่ตามใจตัวเองเยอะขึ้น หงุดหงิดง่ายขึ้น เพราะเขาแบกสารพัดอย่าง ไม่รู้จักปล่อยวาง นั่นเป็นความจริงของโลกที่หลายๆท่าน คงประจักษ์ดี บางคนวางอะไรไม่ได้เลย จะตายทั้งทีแล้วยังปล่อยวางไม่ได้ยังเป็นห่วงอยู่ เรียกว่านอนตายตาไม่หลับ แต่คนที่เปิดใจรับฟังคำแนะนำของคนอื่น จะเป็นคนที่ยินดีปล่อยวางตัวตน ปล่อยวางความคิดเห็นของตัวเอง หรือพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมได้ เขาเป็นคนที่รู้จักปล่อยวาง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สร้างปัญหาให้คนอื่นมากมาย ต่อให้ทำผิดก็สำนึกผิดได้โดยง่าย พร้อมจะขอโทษ พร้อมจะแก้ไข และเขาจะเป็นคนที่น่ารักน่าเคารพ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ทำถูกทุกๆครั้งนะ เพราะมนุษย์ธรรมชาติเราก็ทำผิดพลาดบ้างใช่ไหม แต่ คนที่รู้จักเปิดใจ เขาทำผิดแล้วเขาจะ กลับตัวได้ง่ายกว่า แต่คนที่ปิดใจตัวเอง ผิดแล้วผิดเล่า ผิดซ้ำซากเรื่อยๆ แทนที่จะสำนึกตัวเอง ก็กล่าวโทษคนอื่นว่าอีกฝ่าย เป็นคนผิด หรือสถานการณ์ กำหนดให้ต้องเป็นแบบนั้น เพราะสถานการณ์แบบนั้นแบบนี้เขาจึงตัดสินใจทำเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเตือนใครก็ลองมองดูให้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่พร้อมเปิดใจหรือเปล่า เขามีการฟังให้เราไหม หรือถ้าเขาไม่พร้อมเปิดใจ ก็อย่าพูดดีกว่า <laughs> ก็อย่าเตือนดีกว่า ก็นิ่งๆไว้ นิ่งไว้ไม่ใช่เพราะว่า เรากลัวจะทำลายความสัมพันธ์นะ แต่นิ่งไว้ เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ นิ่งไว้ พอพูดไปก็มีแต่เสีย ไม่ได้อะไรขึ้นมา คืออีกฝ่ายไม่ได้คิดได้ ความสัมพันธ์ก็พัง อาตมาเองก็เคยพลาดอย่างนี้นะ หลายๆครั้ง แล้วก็หวังดีแล้วก็เตือนใช่ไหม ทางตรงบ้างทางอ้อมบ้าง บางคนก็เต็มใจรับฟัง แต่บางคนไม่เต็มใจรับฟัง แถมยังโกรธแล้วอีก <laughs> ก็ไม่ผิดที่เขาอะ แต่ผิดที่เราที่แบบไม่รู้จักมองคนให้เป็น ว่าคนนี้เปิดใจหรือเปล่า หรือปิดใจ เขาอาจจะเปิดใจให้กับคนบางคนนะ แต่ไม่เปิดใจให้กับเรา ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง เพราะคนเราไม่ได้เปิดใจให้กับทุกๆคนใช่ไหม คนบางคนที่เขาเคารพ รัก ศรัทธา เขาอาจจะเต็มใจฟัง แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่เรา เราก็อย่าไปเสียเวลา แต่บางคนก็บอกว่า เอาเตือนไปก่อนละกัน วันนี้มันคิดไม่ได้ วันหน้าอาจจะคิดได้ก็ได้ ถ้าท่านจะทำแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็ทำไป ก็พิจารณาว่าจะพูดแบบไหนจะทำแบบไหน แต่ในส่วนของคนที่ฟังนี่สำคัญมาก คนรับฟังนี่ต้องเปิดใจ ต้องฝึกตัวเองให้เปิดใจ รับฟังให้ได้ แม้กระทั่งคำคำนั้นเป็นคำของเด็กเล็กๆ ตั้งใจฟังให้ดี เพราะบางครั้งเนี่ย เด็กๆเขาไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหม เขาเห็นอะไรไม่เข้าท่าก็อาจจะพูดมา ถ้าเราเต็มใจฟัง เราก็อาจจะได้ยินคำดีๆ ถ้าเราไม่โกรธเขาก่อนนะ ถ้าเราไม่โกรธเขาก่อน ตั้งสติในการรับฟัง เราจะได้ประโยชน์ มีคำอยู่คำหนึ่งประทับใจมากนะ เป็นของคุณเล็กวิริยพันธ์ใช่ไหม ผู้ก่อตั้งและเจ้าของเมืองโบราณ ตอนนี้ก็ล่วงลับไปแล้วนะฮะ เขาพูดว่าวันไหนที่ไม่โดนตำหนิเนี่ย วันนั้นถือว่าซวย คือถ้ามีลูกค้ามาคอมเพลนมาตำหนิเขาในเนื้องานในสิ่งที่ได้เห็นเนี่ย มีคนมาว่าเขาเนี่ย มันเป็นแบบโชคอะ คือได้โอกาสพัฒนาตัวเอง แต่วันไหนไม่มีใครมาตำหนิเขา ไม่มีใครมาว่าเขาเนี่ย วันนั้นเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไร คือไม่โอกาสได้พัฒนาตัวเอง ถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ย ทำใจได้แบบเนี้ย เราก็จะเปิดรับ ยิ้มรับเลยแหละ กับคำตำหนิต่างๆที่เข้ามา เราก็จะมีความสุข ทุกๆครั้งที่มีใครมาเตือนมาบอกมาสอน หรือแม้กระทั่งมาด่าเรา นั่นคือสิ่งที่อยากจะฝากในวันนี้เนาะ เปิดใจรับ ดีกว่า การที่เราปิดใจตัวเอง ไม่ยอมฟัง คิดว่าฉันดี ฉันเก่ง ฉันแน่ ฉันฉลาดพอแล้ว อย่ามาสอนฉัน ก่อนจบนะฮะ อาตมาขอเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนรูปหนึ่งนะ ก็ ตอนที่เรายังเป็นพระหนุ่มเณรน้อยด้วยกันเนี่ย เขาทำอะไรบางอย่างไม่เหมาะสม อาตมาก็เตือนเขาใช่ไหม ด้วยเห็นว่าเราเป็นเพื่อนที่รู้จักมักคุ้นกัน สนิทกันระดับหนึ่ง เรียนหนังสือมาพร้อมๆกัน แม้จะไม่ได้เรียนในชั้นเดียวกัน พอเราเริ่มเตือนได้สักพักหนึ่ง เขาก็พูดเป็นสำนวนภาคเหนือนะ ขออนุญาตแปลเป็นไทยๆแล้วกันว่า คนเราโตแล้วไม่ต้องมาสั่งมาสอน จิ้งหรีดแมงจร คือแมงขจรเนี่ย ก็ไม่มีใครสอนมันเต้นนี่ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาตมาไม่พูดเรื่องไม่ดีของเขา คือไม่กล้าเตือนเขาเลย เขาจะทำอะไรแล้วแต่เลย แล้วแต่เลย เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งนะ แต่อายุเขาไม่ยืน อายุสั้น ตอนนี้ล่วงลับไปแล้ว และสำหรับอาตมาเขาก็เป็นอดีตเพื่อนนะ เราก็ให้เกียรติเขาในฐานะที่เป็นเพื่อนเราในอดีต แต่เราจะไม่ไปใกล้ชิดอ่ะ เพราะเรารู้ว่าถ้าใกล้ชิดกว่านี้มันคงมีปัญหา เพราะเราคงอดไม่ได้ที่ต้องเตือนเขาอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ด้วยพฤติกรรมบางอย่างของเขาเลยนะ การใช้ชีวิตของเขาบางอย่าง มันทำให้เขาอายุสั้น ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าหลายคนที่รู้จักเขาอาจจะเดาได้ว่าเขาคือใครครับ ก็มีบางท่านถามว่า เอ๊ะ ทำไมไม่สนิทกับคนคนนั้นแล้วล่ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เราก็บอกว่าคนมันคิดต่างกันน่ะ พูดได้แค่นี้ คนคิดต่างกันน่ะ เพราะฉะนั้นจะให้ไปสนิทเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ยังเป็นพระหนุ่มน้อย มันคงไม่ได้แล้วล่ะชีวิต เราแค่รู้ว่าเราควรใกล้ชิดใคร เราไม่ควรใกล้ชิดใคร ใครที่เตือนได้ ใครที่เตือนไม่ได้ แล้วก็ปฏิบัติต่อเขาในแบบที่เหมาะสม ขอเจริญพร